ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ บ้านสวนดาวฟาร์มก็พามาดูกิจกรรม การเลี้ยงหอยทากนวลนะคะ ตอนนี้หอยทากนวลกำลังกินข้าวนะคะ ซึ่งเป็นข้าวสวย นึ่งสุกแช่น้ำให้พองตัวนะคะ พวกเธอกำลัง ลุกขึ้นมากินอาหารนะคะ ก็จะมีดินจอมปลวกอยู่ด้วยนะคะที่ดาว วางไว้ให้นะคะแล้วก็ใบไม้ เนี่ยค่ะ เธอกำลังกินอาหารนะคะ อาหารก็จะให้3 วันครั้งนะคะ3 วันครั้งในเรื่องของอาหาร อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะบ่อหนึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ วิธีการนะคะวิธีการ ดวงดาวฟาร์มก็จะนำน้องหอยนะคะ วางลงนะคะวางลง วางลงสำหรับตัวที่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะ สังเกตดูนะคะ ก็จะหนักๆหน่อยนะคะอันนี้ ไต่นะคะไต่ เดี๋ยวจะเอาข้าวให้กินนะคะเมื่อกี้เห็น คลิปที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะคะเวลาเขาเคี้ยวข้าวนะคะ น่ารักมากสำหรับหอยทากนวลนะคะ กรณีที่เรานึ่งข้าวให้น้องหอยนะคะ ให้เขากินเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักด้วยแล้วก็ เป็นการเพิ่มน้ำหนักนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงนะคะเราก็อาจจะให้สลับกับ ผักนะคะพืชผัก เดี๋ยวนะคะลองเราดูก่อนว่ามีเยอะเยอะอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นพวกหอยรุ่นนะคะหอยรุ่น เหตุผลที่ใช้ยางรถยนต์เพราะว่าเขาชอบซุกตัวเขาชอบแอบ เอาตัวเข้าไปแอบอะค่ะอันนี้จะเป็น ขอนไม้ที่ดวงดาวฟาร์มเคยแจ้ง ให้ทราบตั้งแต่คลิป แรกๆนะคะขอนไม้ไม้มะม่วงนะคะที่ผุพังเขาก็จะกัดกินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยางรถยนต์นะคะ ควบคุมอุณหภูมิได้นะคะในเรื่องของความชื้นอะไรพวกนี้ค่ะช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ อาหารก็พวกหญ้าพวกใบไม้อะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มก็จะเพิ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะให้น้องหอย อันนี้ดวงดาวให้ทุกๆ3วันนะคะอันนี้ก็จะราดไปเลยนะคะราดไปเลยนะคะ ราดไปเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกินเองอะค่ะ กระจายกระจายออกนะคะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะไม่ต้องให้เยอะก็ดูปริมาณตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะ ให้เขากินแค่ให้เขาได้อยู่นะคะ ประทังความหิวนะคะตัวนี้ก็เอาลงไปนะคะ ให้เขาได้กินข้าวนะคะ เนี่ยค่ะโรยไปตามกิ่งไม้นะคะ แล้วก็จะมีการเคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาสังเกตดูนะคะ น้องหอยกินข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็บ่อต่อไปนะคะ บ่อต่อไป ช่วงนี้ยังไม่พร้อมไข่นะคะน้องหอย ก็ ดูลักษณะนะคะ ดินนะคะดินจอมปลวก นะคะ อันนี้ปลวกนะคะปลวก เดี๋ยวนะเอาลงมาก่อนนะคะลงมาก่อนให้เขาได้กินอาหารก่อนถ้าเราไม่มีอาหารนะคะก็จะกินพวกเศษ ใบไม้เศษ ต้นไม้ที่มันผุพังนะคะ เนี่ยค่ะก็จะกินอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปมุดตัว เข้าไปกินดินกินอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะดูข้างล่างนะคะ นะคะ ถามคือปลวกมีผลไหม เขาอาจจะกินปลวกด้วยซ้ำนะคะตรงนี้แต่ว่า เขากินดินปลวกด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ไข่นะคะช่วงนี้ยังไม่ไข่ เดี๋ยวจะเพิ่มในเรื่องของข้าวนะคะ ให้เขาได้กินนะคะจะได้อ้วนๆอันนี้เป็นข้าวสวย นะคะข้าวสวย ก็เอาให้แค่1กำมือนะคะ ราดลงไป นะคะ ส่วนหน้าแล้งก็ระวังแค่มดนะคะเราก็สามารถเอาน้ำใส่ตรงข้างบนนะคะเนี่ยน้ำใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเขาก็กินน้ำช่วงหน้าแล้งเหมือนกันนะคะ สำหรับหอยทากนวล เนี่ยค่ะเราก็มาดู อุ้ยเกือบเหยียบ ติดมา1ตัว นะคะ จะกินสังเกตดูนะคะ เคี้ยวข้าวนะคะดูหอยทากนวลเคี้ยวข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ หลักการวิธีการนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการเลี้ยงหอยทากนวลไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็ รักษาความชื้นส่วนหน้าแล้งในอาหาร เราไม่ต้องให้มันมากนะคะไอตัวน้องหอยเนี่ย เพราะว่าเขาก็จะชอบเก็บตัวนะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้งก็พอนะคะ น้ำก็เอาไว้ในยางรถยนต์นะคะ เอาไว้ให้เขาได้กินนะคะ บางบ่อดวงดาวฟาร์มก็จะเอาพวกผักพวกอะไรวันนี้เอาไว้ให้ละ สังเกตดูเมือกนะคะเมือกที่เขาไต่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ จะเป็นคราบ อันนี้ จะเป็นหอยรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะกินหากินดินกินอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้อง เอาเขาลงมากินอาหาร เนี่ยค่ะเข้ามาวางนะคะ เนี่ยเขาก็จะกินเศษใบไม้เศษ กิ่งไม้อะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยไต่ขึ้นมากินดินจอมปลวกนะคะเนี่ยกินดินจอมปลวกนะคะตอนนี้ เนี่ย กินดินจอมปลวกนะคะ แล้วก็จะเสริมไปด้วยข้าวนะคะ เสริมไปด้วยข้าว ก็ไม่ต้องให้เยอะค่ะไม่ต้องให้เยอะ 3 วันให้ครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องให้บ่อย เดี๋ยวเด็กๆจะท้องอืดก่อน สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลนะคะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดวงดาวสนใจมากนะคะเพราะว่าสามารถต่อยอด ให้เราได้หลายอย่างในเรื่องของการเลี้ยง การดูแลก็ไม่ยากนะคะการดูแล นะคะ อันนี้กำลังกินผักตำลึงนะคะ ผักตำลึง เดี๋ยวจะไปไหนคะเดี๋ยวลงมากินข้าวก่อนค่ะ นะคะก็ค่อยๆจับเธอลงมานะคะ เนี่ยค่ะเกาะแน่นเลยนะคะ อุ้ย จับเธอลงมานะคะก็แอบซ่อนไว้หลายตัว มุดตรงตามขอบตามอะไรนะคะ ก็ เอาข้าวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม ก็กิจกรรมการเลี้ยงหอยหอมหอยทากนวลเนี่ย ดวงดาวฟาร์มคิดว่าเป็นการเลี้ยงที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ ในสำหรับการเลี้ยง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหอยพวกนี้ขยายพันธุ์ได้ดีนะคะ ช่วงหน้าฝน มีปริมาณไข่เยอะด้วยนะคะ ก็แนะนำว่า เกษตรกรน่าจะหันมาทดลองเลี้ยงกันนะคะ ส่วนตลาดเนี่ยให้ท่านเลี้ยงให้รอดก่อนนะคะ เพราะว่า มันสำหรับทางท่านที่เลี้ยงแล้วเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจหลักการหรือว่าวิธีการ ที่ถูกต้องนะคะ มันค่อนข้างจะละเอียดมากหอยประเภทนี้ ถ้าเลี้ยงได้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมเสริมในเรื่องของรายได้อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับดวงดาวฟาร์มก็ยินดีให้ความรู้ให้คำปรึกษานะคะ ท่าน จะซื้อหอยที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทักทายเข้ามาเพื่อขอความรู้ได้นะคะ ตรงนี้ ดวงดาวฟาร์มก็เปิดรับในส่วนของการศึกษาดูงาน ในกิจกรรมการเลี้ยงหอยทากนวลด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรมาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์ม พิกัดอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ